บนโลกแห่งนี้ใครก็ตามที่อายุ สามสิบ คนคนนั้นจะถูกนำไปฆ่าทิ้งในทันที Logan Run ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีโปรโมชั่นมาแนะนำ YouTube Premium เพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน เมื่อสมัครแล้ว ทุกคนก็สามารถฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นและยังทำจอเล็กปิดหน้าจอได้ด้วย และยังสามารถฟังเพลงในแอปได้อีก นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นชวนเพื่อนเพื่อรับแต้มดูฟรีแบบคุ้มๆไปเลย ไม่ต้องจ่ายแพงอีกต่อไป สามารถใช้อีเมลของเราเองได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อสมัครได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ ในปี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ โลกถูกภัยธรรมชาติทำลายไปจนหมด มนุษย์ที่เหลือได้ย้ายมาตั้งรกรากในโดมขนาดใหญ่ ผู้คนในโดมต่างใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องหาเงิน แถมยังได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ โดมแห่งนี้ถูกปกครองโดย เอ ไอ น้ำ อาหาร หรือทรัพยากรทุกอย่างจะถูกหามาให้อย่างอัตโนมัติ กฎของโดมแห่งนี้มีอยู่แค่สองข้อง่ายๆ ข้อแรกห้ามสร้างครอบครัวโดยเด็ดขาด เด็กที่เกิดมาจะต้องถูกผสมเทียมโดย เอ ไอ เท่านั้น และข้อสอง ทุกคนจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง สามสิบ ปีเท่านั้น หลังอายุครบ สามสิบ มนุษย์ก็จะถูกทำลาย โดยที่ทุกคนต่างเชื่อว่าหลังถูกทำลายไปแล้ว พวกเขาก็จะกลับมาเกิดมาอีกครั้งในร่างของเด็ก มีบางคนที่ไม่เชื่อและพยายามจะหนี พวกเขาจะถูกเรียกว่า runner เอ ไอ จึงก่อตั้งหน่วยแซนแมนขึ้นมาเพื่อคอยตามจับไม่ให้ใครหนีออกไป มนุษย์ทุกคนจะถูกติดตั้งเม็ดคริสตัลที่มือตั้งแต่เกิด มันจะทำหน้าที่คอยบอกอายุขัยของคนคนนั้น และในวันสุดท้ายของชีวิต คริสตัลจะเปล่งแสงออกมา เพื่อบอกให้คนคนนั้นไปเข้าสู่กระบวนการเกิดใหม่ ชายคนนี้มีชื่อว่าโลแกน เขาคือคนรุ่นที่ห้าของตระกูล โลแกนกำลังมองดูเด็กที่เพิ่งเกิดใหม่ เด็กคนนี้จะกลายเป็นโลแกนรุ่นที่หกต่อไปจากเขา ต่อมาเพื่อนของเขาฟรานซิสได้มาเตือนโลแกนว่ากระบวนการเกิดใหม่ประจำปีกำลังจะเริ่มแล้ว ผู้คนทั้งเมืองตามมารวมตัวกันในพิธีนั้น เพื่อแสดงความยินดีกับคนที่กำลังจะไปเกิดใหม่ มนุษย์แต่ละคนจะใส่เสื้อสีต่างๆตามระดับอายุ สีแดงคือคนที่ใกล้ สามสิบ สีเขียวคือช่วงระหว่างกลาง และสีเหลืองคือเด็กๆไปจนถึงวัยรุ่น ส่วนตัวเจ้าหน้าที่แซนแมนจะใส่ชุดสีดำ หลังกระบวนการเกิดใหม่ประจำปีเริ่มขึ้น เหล่าคนที่มีอายุ สามสิบ ปีจะเดินมารวมตัวกันที่ใจกลางของงาน จากนั้นพวกเขาก็จะถูกส่งให้ลอยขึ้นฟ้าและทำลายทิ้ง ผู้คนต่างปรบมือและดีใจให้กับคนที่ถูกทำลาย ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งจู่ๆ โลแกนก็ได้รับข้อความเตือนว่ามี runner คนหนึ่งกำลังจะหนี เขากับเพื่อนรีบไล่ตามไปได้ทัน โลแกนได้ใช้ปืนยิงชายคนนั้น จากนั้นเขาก็ทำการค้นตัว runner จนได้พบกับของบางอย่าง พอจัดการเสร็จ runner คนนั้นก็ถูกหน่วยเก็บหลักฐานทำลายทิ้งจนไม่เหลือซาก โลแกนถามขำๆกับเพื่อน ว่าทำไมพวก runner มันโง่กันจัง แทนที่จะเข้าร่วมพิธีเกิดใหม่แล้วกลายเป็นเด็ก พวกมันกลับเลือกจะหนีไปตายข้างนอกซะงั้น ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าอย่าไปสนใจเลย runner ก็แค่พวกเพี้ยน ที่ดันไปเชื่อคำบอกเล่าบ้าๆก็แค่นั้น โลแกนกลับมาที่บ้านพักของเขาและดื่มไวน์อย่างสบายใจ จากนั้นโลแกนก็ทำการ teleport ผู้หญิงคนหนึ่งมาที่ห้องเหล่าเจ้าหน้าที่แซนแมนจะได้รับสิทธิพิเศษ โดยการเรียกผู้หญิงคนไหนมาปรนเปรอก็ได้ ผู้หญิงที่โลแกน teleport มามีชื่อว่าเจสสิก้า เขากำลังจะจูบ แต่เธอก็ขัดขืน เธอบอกว่าเธอเพิ่งจะเสียเพื่อนคนหนึ่งไปในพิธีเกิดใหม่ โลแกนก็บอกว่าจะมานั่งเสียใจทำไม ตอนนี้เพื่อนของเธอก็คงไปเกิดใหม่เป็นเด็กคนไหนสักคนแล้ว แต่เจสสิก้ากลับบอกว่าการเกิดใหม่อะไรนั่นมันไม่มีอยู่จริง พอถูกทำลายไปแล้ว คนคนนั้นก็จะหายไปตลอดกาลไม่ได้ไปเกิดใหม่ โลแกนสงสัยว่าเจสสิก้าจะเป็น runner แต่เธอก็โชว์ในคริสตัลของเธอให้ดูว่าเธอยังอายุไม่ถึง สามสิบ ตอนนั้นเองฟรานซิสก็เข้ามาที่ห้องพร้อมกับสาวๆอีกสองคน เจสสิก้าเลยใช้จังหวะนั้นเดินออกจากห้องไป วันต่อมาโลแกนได้ไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อรายงานคดีของ runner ที่จับได้เมื่อวาน ที่ตัวของ runner ทุกคนมักจะมีจี้รูปไม้กางเขนแปลกๆอยู่ โลแกนจึงถาม เอ ไอ ว่ามันคืออะไร เอ ไอ บอกกับเขาว่าไม้กางเขนอันนี้คือกุญแจที่พวก runner ใช้ในการหนี ตอนนี้มี runner มากกว่า หนึ่งพัน คนที่หนีออกไปได้ โลแกนเริ่มถามว่าพวกมันจะหนีออกไปกันทำไม ซึ่ง เอ ไอ ก็เงียบไม่ยอมตอบเขา พอมันเห็นว่าโลแกนเริ่มตั้งคำถาม เอ ไอ จึงส่งให้โลแกนไปทำภารกิจแฝงตัวกับ runner มันทำการลบเวลาที่เหลืออีก สี่ ปีของเขาออกไป ความจริงแล้วนี่ไม่ใช่ภารกิจ เอ ไอ แค่ต้องการจัดการเขาที่รู้มากเกินไปก็เท่านั้น โลแกนกลับมาที่ห้องและได้ teleport เจสสิก้ามาหาอีกครั้ง เขารู้ว่าเธอเป็น runner เพราะเจสสิก้าใส่กางเขนแบบเดียวกับพวก runner อยู่ตลอด เขาถามเธอว่าทำยังไงถึงจะหนีออกไปจากเมืองนี้ได้ เจสสิก้ารีบหนีไปในทันที เธอคิดว่านี่คงเป็นกับดัก เจสสิก้ากลับมาปรึกษาคนในกลุ่ม ว่าเธอควรทำยังไงกับโลแกน ซึ่งคนในกลุ่มก็แนะนำให้เธอล่อเขาไปฆ่าโดยที่ไม่ให้ใครรู้ ต่อมาเจสสิก้ากับโลแกนได้นั่งรถออกไปในเขตนอกเมือง ทั้งสองถูกล้อมรอบด้วยคนป่า พวกมันคือเหล่าคนไร้อารยธรรมที่ปฏิเสธที่จะเข้าไปอยู่ในเมือง พวกมันกำลังจะฆ่าทั้งสอง แต่ว่าโลแกนก็ใช้ปืนไล่พวกมันให้หนีไป โลแกนออกมาตามจับ runner คนหนึ่งตามคำสั่งของหน่วยงาน เขาเจอเธอแล้ว แต่แทนที่จะฆ่าทิ้งเหมือนอย่างเคย ครั้งนี้เขากลับตัดสินใจที่จะปล่อยเธอไป หลังเห็นการกระทำของโลแกน เจสสิก้าก็เริ่มเชื่อแล้ว ว่าเขาไม่ได้โกหกเรื่องที่จะหนี เธออาสาที่จะช่วยเขา ระหว่างนั้นเองฟรานซิสก็ได้แอบตามทั้งสองมา เขาฆ่า runner ที่โลแกนไว้ชีวิตเอาไว้ในทันที กลับมาที่โลแกน เจสสิก้าได้พาเขาไปหาหมอเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงตัวตน โลแกนเข้าเครื่องผ่าตัดเพื่อเริ่มการเปลี่ยนแปลงหน้าตา แต่ว่าตอนนั้นเองหมอก็ได้รับโทรศัพท์จากฟรานซิส เขาบอกว่าโลแกนเป็นคนทรยศและกำลังจะหนี หมอจึงใช้เครื่องมือผ่าตัดนั้นทำการฆ่าเขา โลแกนรู้ทัน เขารีบหนีออกมาจากเครื่องผ่าตัดนั้น ฟรานซิสมาถึงแล้ว เขาพยายามเตือนให้โลแกนคิดดีๆก่อนจะทรยศ แต่โลแกนกลับต่อยหน้าเขาไปหนึ่งทีและพาเจสสิก้าหนีไป เธอพาเขามาที่ฐานทัพลับของพวก runner ตอนแรกทุกคนก็ไม่เชื่อใจเขา แต่พยาบาลที่คลินิกเปลี่ยนหน้าก็ช่วยยืนยันว่าโลแกนต้องการจะหนีจริงๆ แต่ว่าตอนนั้นเองหน่วยแซนแมนก็ได้บุกมาและทำการฆ่าพวก runner ทั้งหมด ทั้งสองหนีมาจนถึงประตูลับ เจสสิก้ากำลังจะใช้จี้ของเธอเปิดประตู แต่ว่าเธอดันรีบเกินไปจนเผลอทำมันตกน้ำ โชคดีที่โลแกนพกจี้ที่ได้จาก runner ติดตัวไว้ พวกเขาเลยเปิดประตูและหนีออกมาได้ ฟรานซิสตามทั้งสองมาไม่ทัน แต่ว่าเขาดันเจอจี้ที่เจสสิก้าทำตกไว้ ฟรานซิสเลยใช้มันเปิดประตูไล่ตามทั้งสองไปได้ ตัดมาที่โลแกน เขากับเจสสิก้าโผล่มายังเขตถ้ำน้ำแข็ง มันคือที่อยู่ของหุ่นยนต์ที่ชื่อว่า The Box The Box มีหน้าที่หาน้ำและอาหารส่งกลับเข้าไปในโดม และโลแกนก็ถึงกับช็อกเมื่อได้รู้ว่า runner บางคนถูกนำไปแช่แข็งและทำเป็นอาหารส่งกลับเข้าไปในเมือง ทั้งสองกำลังจะถูก The Box แช่แข็ง แต่ว่าโลแกนก็ใช้ปืนของเขาจัดการมันจนหนีมาได้ โลแกนกับเจสสิก้ามาถึงโลกภายนอกได้ในที่สุด พวกเขาได้เห็นดวงอาทิตย์เป็นครั้งแรกในชีวิต มนุษย์ทุกคนอยู่ในโดมมาตลอดหลายร้อยปี จนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโลกภายนอกเป็นยังไง โลแกนกับเจสสิก้าเดินต่อกันมาเรื่อยๆ ทั้งสองแวะพักผ่อนกันที่แม่น้ำ ตอนนั้นเองเจสสิก้าก็เริ่มเปิดใจและยอมให้โลแกนจูบ หลายวันต่อมา พวกเขาทั้งสองได้เดินทางมาถึงสถานที่ร้างแห่งหนึ่ง ที่นั่นพวกเขาได้เจอกับแมวเป็นครั้งแรก ที่โดมนั้นมีแต่มนุษย์ พวกเขาไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าบนโลกนี้นั้นมีสิ่งมีชีวิตอื่น และพวกเขาก็ต้องช็อกเข้าไปใหญ่ เมื่อพวกเขาได้เจอกับชายแก่คนหนึ่งที่อยู่ที่นั่น เขาเกิดและเติบโตที่โลกภายนอก แต่ไม่ทันจะได้ถามอะไร ฟรานซิสที่ตามมาก็จับเจสสิก้าไปเป็นตัวประกัน โลแกนพยายามบอกเขาให้ดูโลกแห่งนี้สิ พวกเขาโดน เอ ไอ ปั่นหัวมาตลอดหลายร้อยปี สิ่งที่พวกนั้นบอกมันก็เป็นแค่เรื่องโกหก แต่ว่าฟรานซิสก็ยังไม่เชื่อ เขาเข้าไปต่อสู้กับโลแกนอย่างเอาเป็นเอาตาย โลแกนเลยจำใจต้องฆ่าเพื่อนตัวเองไปอย่างไม่มีทางเลือก ต่อมาชายแก่ได้นำศพของฟรานซิสไปฝังที่หลุมศพ เขาเล่าให้ทั้งสองฟังว่ามนุษย์ควรจะต้องแก่ตาย หลังจากนั้นพวกเขาจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ความเชื่อ นอกจากนั้นเขายังบอกทั้งสองเกี่ยวกับการแต่งงานและสร้างครอบครัวอีกด้วย โลแกนตัดสินใจจะกลับไปที่เมืองและบอกความจริงกับทุกคน เขาคิดว่าทุกคนจะต้องเชื่อแน่ว่าพวกเขาได้เห็นชายแก่ หลายวันต่อมาทั้งสามเดินทางมาถึงเขื่อนกักเก็บน้ำ โลแกนบอกให้ชายแก่รอที่นี่ เขากับเจสสิก้าจะว่ายน้ำผ่านเขื่อนกลับเข้าไปในเมือง ทั้งสองทำสำเร็จ โลแกนตะโกนบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องโลกภายนอก แต่มันก็ไม่มีใครเลยที่สนใจ ทั้งสองถูกหน่วยแซนแมนเข้าจับกลุ่ม โลแกนถูกพาไปเข้าเครื่องอ่านความทรงจำ เอ ไอ ต้องการจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับคนของโลกภายนอก มันจะได้ส่งหน่วยแซนแมนไปทำลายทิ้ง แต่ว่าข้อมูลโลกภายนอกที่โลแกนได้รู้กลับมีมากเกินไป มันทำให้ เอ ไอ overload จนระเบิด เมืองทั้งเมืองที่ควบคุมโดย เอ ไอ ถูกทำลาย คนทั้งเมืองต้องวิ่งหนีตายออกจากโดมเพื่อเอาชีวิตรอด และในที่สุดมนุษย์ทุกคนในโดมก็ได้เจอกับชายแก่ พวกเขาได้รู้แล้วว่าเรื่องทั้งหมดที่พวกเขารู้เป็นแค่เรื่องโกหก โลแกนได้เข้าไปกอดเจสสิก้า จากนี้ไปมนุษย์จะกลับมาใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น ถึงแม้ว่าชีวิตในโดมจะมีความสุข แต่มันก็ไม่มีใครสมควรต้องตายตอนอายุ สามสิบ ไม่มีใครสมควรถูกห้ามมีความรักและสร้างครอบครัว และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ